สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่กำลังจะออกไปช่วยคุณพ่อนะคะ ลงก้ามะละกอ ก็นี่ค่ะ ก่อนที่จะออกไปนะคะ คุณแม่ก็หันมาเห็นขันห้านะคะ ยังนอนอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะ ก็เลยเอาโทรศัพท์นะคะ มาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูก่อนที่จะ ไปช่วยคุณพ่อทำงานนะคะ นี่จะบอกว่าขันห้าเขานอนตั้งแต่เช้านะคะท่านผู้ชม ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วค่ะ เขาก็ยังไม่ตื่นนะคะ ดูสภาพเขาก่อนค่ะ นี่ นะคะ เขาจะนอนกินบ้านกินเมือง หรือยังไงคะเนี่ย หรือว่านอนเก็บแรงเอาไว้เที่ยวตอนกลางคืนก็ไม่รู้นะคะ คุณแม่ต้องพากย์เสียงแบบนี้เพราะว่าคุณแม่ลืมไปว่าคุณแม่เปิดวิทยุนะคะ แล้วก็วิทยุมันจะมีเพลงเนาะ มันจะติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลย ลดเสียงเพลงนะคะ แล้วก็มาพากย์เอานะคะ นี่ขันห้าออกมา นี่ทุกคนดูสิ เหมือนมากวนเขาเลยเนาะ <laughs> เขากำลังนอนอย่างสบาย เดี๋ยวคุณแม่มา คุย พูดเสียงดังนะคะ ก็เลยตื่นเลย น่ารัก ขันห้านะคะ เขาเป็นแมวที่แบบแสนรู้นะคะ เขารู้ว่าพ่อแม่เหนื่อย พ่อแม่ทำงานนะคะ เขาก็เป็นเด็กดีนะคะ คุณแม่เกาคาง นิดนึง เหมือนอ้อนเลย แมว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  อุ๊ย มันเขี้ยว มันเขี้ยวหยิกปาก <laughs> โอ้ย เกาเกาเกา นี่นะคะ ปล่อยให้เขานอนชิลนอนเล่นไปค่ะ นะคะ นอนไม่อิ่มเลย แม่มากวนใจผมทำไมเนี่ย <laughs> ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณแม่ไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
นะคะหมวกเมือกนะคะที่คุณแม่กำลังจะใส่นะคะนี่
นี่นะผู้ชมอุปกรณ์ในการ ทำสวนของคุณแม่นะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเสื้อแขนยาวนะคะ
อุปกรณ์แต่งตัวในการที่จะไปช่วยคุณพ่อลงมะละกอนะคะ
แล้วก็หมวกนะคะ
มีหมวก
นี่ หมวกปิดหน้าปิดตานะคะ
มีเสื้อแขนยาวนะคะ
ปิด
แล้วก็เดี๋ยว
กันแดดนะคะ
มีถุงมือด้วยนะคะ
เนาะ ก็ ก่อนที่จะออกไปนะคะ
คุณแม่ก็จะใส่หมวกใส่เสื้อก่อนค่ะ
เราก็ต้องใส่เสื้อใส่หมวกให้เรียบร้อยนะคะ
นี่จ้ะ หมวกนะคะขาดไม่ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนนะคะ
หมวกนะคะต้องใส่นะคะเพราะว่าถ้าไม่ใส่ไม่ได้นะคะ หน้าฝ้ากระริ้วรอยขึ้นเต็มเลยอุ๊ยคุณแม่ลืมไปว่าคุณแม่ใส่เสื้อกลับด้านอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เสื้อทุกคน คุณแม่ใส่เสื้อกลับด้านอีกแล้วเนี่ยดูสิเมื่อคืนอาบน้ำเสร็จนะคะก็หยิบเสื้อมาใส่นะคะใส่กลับด้านอีกแล้วนะคะ
นี่แก่เฒ่ามาแล้วนะคะเริ่ม
ไม่เป็นไรช่างมัน
ทำตัวแบบว่าขี้หลงขี้ลืมแล้วนะคะ ใส่เสื้อกลับด้าน
แล้วก็ ใส่เสื้อ
ช่างมันเถอะทุกคนเรามันแก่แล้วนะคะ
กันแดด
เราไม่ต้องมา อะไรกับ
อัตราคนทุกข์เขาคุยกันเอ้ยอัตรากับ
ความสวยงามแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราต้องใส่เสื้อกันแดดไว้ก่อน
ขันห้าเขาคุยกัน
เพราะว่า
ไม่ต้องไปกวนใจเขานะลูก
แดดมันแรงเหลือเกินนะคะ
อาตา
ประเทศไทยนะคะ
เขาเป็น
ไม่ใช่ประเทศไทยนะคะทั่วโลกนะคะ
คุณหนูอ่ะเขาเป็นเจ้าชายอ่ะ
ตอนนี้ เจอภาวะโลกร้อนนะคะ ภาวะเรือนกระจกเนาะ
ลูกชายนะคะลูกชาย
ร้อนยังไงเราก็ต้อง
สุดที่รัก
ใช้ชีวิตไปค่ะนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเป็นเจ้าของ
ทำไมอ่ะลูกทำไม
ทุกสรรพสิ่งนะคะ เราไปเรียกร้องอะไรไม่ได้นะคะเราต้อง
ไปช่วยแม่ทำงานไหม
ยอมรับนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตไปค่ะ
จะไปหาพ่อไหม ฮะ
อย่าเปรียบเหมือนดังผู้น้อยอะค่ะ
โอ้ย
ใส่เสื้อนะคะ ใส่ยากเหลือเกินนะคะเพราะว่ามือข้างถือกล้อง
เนี่ยค่ะชุดทำงานชุดชาวสวนนะคะ
อีกมือนึงก็ต้องใส่เสื้อนะคะ
ไม่มีโอกาสได้แต่งตัวสวยๆเหมือนคนอื่นเขาหรอกท่านผู้ชม
โอเค ทุกคนนะคะก็ใส่เสื้อ แขนยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ บุกเบิกนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ
มีสภาพ
ปลดหนี้ปลดสินนะคะ
ตอนนี้คุณแม่หน้าตาเริ่มจะเป็นชาวสวนแบบ
โอเคค่ะท่านผู้ชมพร้อมแล้วค่ะกับการไปช่วยคุณพ่อนะคะปลูกมะละกอนะคะ
100% แล้วนะคะ <chuckles> มีความสุขดีค่ะท่านผู้ชมนะคะชีวิตที่เราเลือกอะเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ มีความสุข
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินไป ที่ สวน ที่คุณพ่อกำลังปลูกมะละกอกันนะคะ ตาวิ่งตาม ตา วิ่ง โอ้ย เดินช้า ไป เราต้อง มาปลูกมะละกอตอน 4 โมงเย็นนะคะ เริ่มงานตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง ทุ่มเกือบ 2 ทุ่มค่ะท่านผู้ชม ถ้าเราทำกันตอนกลางวันเนี่ยเราจะ เป็นลมแดดนะคะ ตอนเช้านะคะคุณพ่อเขาก็ไป ตอนเช้าก่อนจะ 10 โมงนะคะ คุณพ่อเขาก็ไปปลูกแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ตอนเย็นก็ 4 โมงกว่านี่ก็ไปปลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็ได้เดินมาถึงในส่วนของหลังบ้านแล้วนะคะ เปิดประตูออกไปค่ะ นี่บรรยากาศที่เราคุ้นเคย กับบ้านสวนของเรา โอ้ ดีจัง ตอนนี้คุณพ่อนะคะลงมะละกอ ไปกี่ต้นแล้วก็ไม่รู้นะคะ โอ้โห <laughs> นู่นค่ะ คุณพ่ออยู่นู่นค่ะท่านผู้ชม มะละกอนะคะที่เราจะลงใน แปลงนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดประมาณ200กว่าต้นนะคะ แต่ตอนนี้ลงไปแล้วน่าจะประมาณ ไม่ถึง100นะคะ เพราะว่ามันลงทีเดียวไม่ได้ เพราะว่าเราทำกัน2คนเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ระบบน้ำมันก็ยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า ดีแบบ 100% ยังไงบ้าง ลงได้กี่ต้นละ
50
ลงครบ50แล้วเหรอ
ยังเหลืออีก2แถวนู่น2แถวนี้เสร็จละ
อ๋อไปพาท่านผู้ชมไปดูหน่อย เดี๋ยวพ่อกำลังจะไปเอาก้าเพิ่มใช่ไหม
จะไปเอาก้าไว้ทางนู้นไง
โอเคไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมรีวิวหน่อย พาท่านผู้ชมไปดูหน่อยซิว่าเป็นยังไง นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะต้นกล้ามะละกอนะคะ ที่คุณพ่อลง ดินแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่
ลงแล้วลงแล้ว
ใช่มาถึงตรงนี้นะคะ ก็นี่แหละนะคะ ตรงนู้นนะคะเห็นไหม
มาถึงนี่ละ เพราะวันนั้นเมื่อวานตอนปลูกถึงนั่น จะปลูกนั่นมาถึงนี่
ใช่
แล้วถ้าตัดระบบน้ำมันเรียบร้อยก่อนเราค่อยปลูกตรงนี้
ไปพ่อเดินไปเอาก้ามะละกอก่อนเดี๋ยวหนูพาท่านผู้ชมเดินดูก่อน เดี๋ยวค่อยไปช่วยเอาก้ามะละกอ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมคุณพ่อลงนะคะจนแบบ มาถึงครึ่งตรงนี้แล้วค่ะ สำหรับฝั่งนี้นะคะแต่ฝั่งนู้นอ่ะยังไม่ถึงครึ่งนะคะยังถึงตรงนู้นอยู่เลยท่านผู้ชมนู่น นะคะแต่ว่าแปลงสองแปลงนี่คือมาถึงนี่แล้วค่ะ นี่ถ้าอากาศไม่ร้อนนะคะก็เสร็จไปตั้งนานแล้วค่ะ แต่นี่อากาศร้อนเนาะก็คือทำแบบว่า ตอนเช้านะคะครั้งหนึ่ง ตอน4 โมงเย็นครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยช้าเนาะ นี่นะคะก็ทำกันเองนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่เห็นไหมคะ ดูดิ ขอให้เจ้าโตเร็วๆนะมะละกอขอให้เจ้ามีความสุขนะ ขอให้ออกลูกเยอะๆขอให้เจ้าแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะอย่าได้มีโรคมีภัยใดๆนะขอให้เจ้าโตแบบว่าแบบ อย่างกล้าหาญเติบโตอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุขเติบโตอย่างแบบ แบบ สวยงามนะคะมะละกอ คุณแม่อวยพรให้มะละกอเชื่อไหมทุกคนพลังคลื่นความถี่ ของร่างกายเราหรือ ของจิตวิญญาณเรานะคะสามารถเชื่อมกับธรรมชาติได้ทุกคน นะคะ พลังใน พลัง คลื่นความถี่นะคะในธรรมชาติหรือในจักรวาลเนี่ยนะคะ เป็นส่วนเดียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคลื่นความถี่ในร่างกายเราในจิตวิญญาณเรานะคะทุกคนมันเชื่อมถึงกันหมดนะคะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะแต่อันนี้คือความเชื่อของคุณแม่นะคะ เนาะ มันถึงต้นไม้ถึงธรรมชาติทุกอย่างรับรู้ได้ค่ะว่า เรารู้สึกยังไงเนาะเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย เห็นไหมคะทุกคน เขาจะไม่ตายเขาไม่เหี่ยวเลยทุกคนเขามีความสดชื่นอ่ะเห็นไหมคะถึงแม้แดดจะแผดเผาเขาขนาดไหนแต่เขาก็รู้สึกว่าเขามีความ สุขนะคะแล้วก็มีความพยายามในการจะเติบโตอ่ะทุกคนดูดิ สวยงามมาก ถือว่า กล้าหาญมากนะมะละกอพวกเธอเนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญมากแล้วก็เท่มากๆเลยแล้วเป็นคนที่แบบว่า พิเศษเป็นมะละกอที่แบบพิเศษมากเลยนะ ขอบคุณมากนะที่พยายามที่จะเติบโตแล้วก็ ใช้ชีวิตบนโลกนี้ด้วยกันนะมะละกอต่อไปนี่ต้องดูแลตัวเองอย่าให้ตัวเองเป็นโรคนะแล้วก็ให้ออกลูกออกผลเยอะๆเราจะได้ นำลูกนำผลเนี่ยไป เป็นยารักษาโรคเป็น ผลไม้เป็นอาหารบำรุงสังขารนะให้กับ สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นะ นี่นะคะอวยพรให้มะละกอด้วย นี่เห็นไหมคะเต็มเลยแล้วก็เสร็จปุ๊บเราลงมะละกอเสร็จนะคะเราก็จะหว่าน ใบกะหว่านกะเพราแล้วก็โหระพาแล้วก็มีตะไคร้ปลูกนะคะตามนี่ด้วยนะคะตาม ช่องว่างของมะละกอต้นมะละกอด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่นะคะไปช่วยคุณพ่อยกก้ามะละกอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้รีบปลูกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามืดเกินไปนะคะมันจะ ปลูกไม่ได้นะคะ เนาะ ไปค่ะ ท่านผู้ชม ก่อนที่คุณแม่นะคะจะเข้าไปใน บ้านนะคะไปช่วยคุณพ่อเอาก้ามะละกอนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวันก่อนนะคะลุงเลิน ซึ่งเป็นชาวนานะคะที่ อยู่บริเวณนี้นะคะแล้วก็รู้จักกันเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปมาตลอดจะรู้ว่าคุณแม่เคยพูดถึงชื่อลุงเลินนะคะซึ่งเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นชาวนาอยู่นะคะ คือลุงเลินเขามาเที่ยวหาใช่ไหมคะ หาเราสองคนตายายมาดูว่าเราทำอะไรเราปลูกอะไรเงี้ยเสร็จลุงเลินก็พูดให้ฟังว่า เวลาจะทำอะไรเนี่ยนะคะ คือให้สู้แล้วก็ให้ทำแบบจริงจัง ทำแบบว่าสู้แบบว่าหัวชนฝาเลยอะไรเงี้ยทำจนมันสำเร็จนะคะไม่สำเร็จอย่าไปยอมค่ะนะคะอะไรเงี้ยนะคะ คุณแม่นะคะ พอได้ยินอย่างเงี้ยมันก็ตรงใจเลยนะคะ ตรงกับจริตหรือว่าตรงกับอุปนิสัยของคุณแม่เลย เวลาที่คุณแม่จะทำอะไรสักอย่างคุณแม่เป็นสู้สู้จนหัวชนฝาสู้จนสำเร็จอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ถึงแม้จะล้มเหลวนะคะ แต่ก็ พร้อมที่จะยืนขึ้นมาสู้อีกครั้ง และแล้วก็หลาย ๆ ครั้งอะไรเงี้ย นะคะพอลุงเลินพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยเราไม่ได้เดินลำพังนี่ ลุงเลินยังมีกำลังใจแล้วมี mindset แบบนี้นะคะ มิน่าล่ะเขาถึง ประสบผลสำเร็จนะคะ ถึงเขาจะเป็นแค่ชาวนาแต่ทุกคนแต่เขาก็แบบ คือเขามีฐานะทุกคนเนาะก็คือเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรเงี้ยเนาะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า จริงคนรวยหรือว่าคนประสบผลสำเร็จหรือคนเก่งคนฉลาดหลายๆคนส่วนมากจะมี mindset แบบเดียวกันนะคะ เนาะคุณแม่ก็เลยแบบ ได้ฟังจริงมันมีหลายอย่างนะคะ ที่แกสอนเนาะคุณแม่ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วกับลุงเลินเนี่ยเวลาคุยอะไรคุณแม่จะคุยแบบสไตล์แบบนี้ทุกคน แบบเหมือน คุยแบบว่า ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย โอเค ทุกคน ไงพ่อ รู้สึกยังไงกับการมะละกอที่แบบว่า มันอยากจะลงดินอะ
ก็สงสารมันอยู่เดี๋ยวต้องเอาไว้ร่ม
ไม่ทันไว้ร่มแล้วพ่อเดี๋ยวพ่อเราจะลงจนหมดเลย พ่อเดี๋ยวเราจะเพาะเพิ่มอยู่
โซนกลางเนี่ยลงหมดแต่โซนข้างนี่ยังเหลือต้องเอาเข้าร่ม
มันยังเหลืออีกเหรอ
เหลือสิ
เหรอ
มะละกอไม่ใช่น้อยๆเป็นพันนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวหาที่ลงใช่
ต้องเอาไว้ร่ม เพราะ ดินน่ะน้ำเรารดน้ำไปน่ะถ้ามันตากแดดเนี่ยเหมือนเราต้มรากมันเลยเมื่อเช้าจับดู
เหรอ
โอ้ร้อนจีเลย ก็เลยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยอาการ
ใช่โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ทำตรงนี้ก่อนพ่อแล้วตอนนี้คือเราจะไปเอาไปอีกกี่ต้น
เอาไปอีก 4-5 ถาดนี่แหละ
โอเคหยิบมาไว้เลยเดี๋ยวหนูจะยกช่วยยกเนี่ยไปทางนี้ก่อนพ่อ เอาไปวางที่เดิมเลยนี่ แล้วก็ไม่ต้องเดินอ้อมแล้วมันไกล แล้ว เอาไปไว้ตรง
หน้าใส่ห้อง
ข้างอะไรนะข้าง รั้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้คุณพ่อไปฝั่งนู้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ ยื่นให้นะคะ ตรงถังน้ำเลยค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวเราจะต้องเอาไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะมันไม่มีจุดอื่นแล้วที่จะยื่นได้ไง อันนี้คือต้องใช้วิธีนี้ค่ะทุกคนถ้าอุ้มไปทีละตะกร้านะคะอุ้มไปทางนู้นใช่ไหมหน้าบ้านเนี้ย แล้วก็อ้อมไปที่แปลงผักอ่ะ กว่ามันจะเสร็จอ่ะมันกินเวลาแล้วก็กินแรงค่ะทุกคนอันนี้คือแบบ เนี้ย อัตตากับพ้นทุกข์ตามมาหมดเลยพอ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเชื่อไหมว่าขันธ์ห้าก็จะตามมา ตอนนี้เขาก็น่าจะรู้แล้วแหละขันธ์ห้าว่าพ่อกับแม่มาหลังบ้านนะคะ ถ้าเขาเห็นว่าอัตตากับพ้นทุกข์ไม่อยู่นะคะ เขาจะต้องค่อยๆเดินมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะคุณแม่คิดว่านะ คุณพ่อไปหา ตะกร้า มาใส่ต้นกล้ามะละกอ เดี๋ยวถ้าเราลงกล้ามะละกอนะคะ200กว่าต้นนั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดหญ้านะคะ บูรณะนะคะพวก แปลงผักที่อยู่ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ไปหลังบ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาดินลงกล่องเนาะ อันนี้ตอนนี้คือภารกิจเร่งด่วนนะคะที่ทำตอนนี้คือต้องรีบลงก้ามะละกอพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่า ถ้าไม่ลงนี่คือเขาจะ เดสมอเร่นะคะ เพราะระวังงูเห่ามันซุกตัวเด้อ แล้วถุงมือพ่ออยู่ไหนอ่ะเอาถุงมือหนูไปก่อนนะ
ไม่มันเปื้อนแล้ว
ไม่พ่ออย่าคิด พ่ออะ FC เปิ้ลก็เตือนอยู่นะอ่ะ
อย่า ดงยา
ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็ได้เอาก้ามะละกอนะคะที่อยู่ในรั้วฝั่งโน้นนะคะ ออกมาไว้ข้างนอกตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณพ่อนะคะเขาก็ขุดหลุมนะคะ เตรียมลงมะละกอ เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลงปุ๋ยนะคะก้นหลุม และตอนนี้ก็เตรียม ลงมะละกอค่ะ จากตรงนู้นนะคะคุณพ่อขุดหลุมตรงนู้นนะคะ นี่ มาจนสุดแนวนี้เลยค่ะนี่ แล้วก็เหลือไว้นะคะในส่วนของตรง ด้าน ท้ายตรงนี้นะคะ นี่จะเอาไว้ลงทีหลังค่ะเพราะว่าระบบน้ำนะคะที่เราติดตั้งอ่ะน้ำมันมาไม่ถึงนะคะในส่วนของตรงท้ายนะคะ ตรงท้ายแปลงนะคะตรงนี้นะคะ ก็ได้แต่ลงมะละกอนะคะมาถึงตรงนี้ ส่วนฝั่งนู้นนะคะก็ ลงมะละกอจน สุดแล้วนะคะ แต่ฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็กำลังขุดหลุมแปลงตรงนี้นะคะ วันนี้น่าจะเสร็จนู่นนะคะ ตอนพระอาทิตย์ตกดินอ่ะท่านผู้ชมน่าจะแบบตอนน่าจะมืดอ่ะ ถึงจะเสร็จนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่นะคะไปช่วยคุณพ่อลงมะละกอก่อนนะคะเดี๋ยวลงกันคนละฝั่ง คุณแม่ลงฝั่งนี้คุณพ่อลงฝั่งนี้ นะคะ
ฉีกเลย
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ก็ได้ช่วยกันลงกล้ามะละกอเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่สวยงามไหมคะ แถวตรงเลยเห็นไหม นี่นะคะ ทั้งหมดนะคะ4ร่องนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็เดินเข้าไปในบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปเปิดน้ำ รดต้นกล้ามะละกอนะคะ เดี๋ยวพอเปิด น้ำเสร็จนะคะ ไอ้สปริงเกอร์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้มันก็จะหมุนนะคะ มันก็จะปล่อยน้ำออกมานะคะ แล้วก็มันก็จะรดต้นกล้ามะละกอนะคะนี่ โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม <sighs> ในที่สุดนะคะ เราก็ผ่านความ เหนื่อยความทุกข์ยากนะคะ อีกวันหนึ่งค่ะ นี่แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้เหมือนเช่นทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันไหน ไหนๆเราก็จะผ่านมันไปค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมสวยงามเลย ทีนี้ก็รอให้มันโตนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องลมพายุเนาะ นะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องอะไรอะ เพลี้ยนะคะอะไรเงี้ยแมลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นแต่คุณพ่อเขาจะใช้ระบบพวกจุลินทรีย์นะคะ จะไม่ใช้แบบสารเคมีนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ ผักนะคะ ผลไม้หรือว่าพืชพันธุ์ในสวนของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกแบบ 100% นะคะ เนาะ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ต่อไปนะคะ ก็จะทำในส่วนของ ด้านหลังตรงนี้ค่ะนะคะพรุ่งนี้เนาะจะทำในส่วนของ ที่เหลือนะคะ โอเค เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนตายายด้วยนะคะ กับภารกิจนะคะ สู้ชีวิตนะคะ ภารกิจนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวภารกิจปลดหนี้นะคะภารกิจเพื่อ ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนตายายนะคะ กับชีวิตที่เหลือกับชีวิตที่เลือกเองนะคะ กับชีวิตที่เลือกแล้วนะคะ ด้วยนะคะ เนาะสู้ไปด้วยกันใช้ชีวิตไปด้วยกันนะท่านผู้ชม จงใช้ชีวิตซะให้สมกับที่เราเกิดมาบนโลกนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะคะ กำลังเริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวคุณแม่นะคะ ก่อนที่จะ เข้าไปในบ้านนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องเดินเก็บพวกตะกร้านะคะ แล้วก็เก็บพวกถุงพลาสติกนะคะ ที่ มันห่อต้นกล้ามะละกอเนาะ เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราต้องการให้สวนผักของเราเป็นสวนผักที่สวยงามปลอดสารพิษนะคะ เราก็ต้องทำสวนไปด้วย แล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดไปด้วยนะคะ เดี๋ยว ก่อนที่จะไปเก็บนะคะ ขยะตรงนั้นนะคะ คุณแม่จะให้ท่านผู้ชมได้ดู ระบบน้ำนะคะ ที่คุณพ่อ เปิดก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง